แล้วค่ะน็อตมันไม่ออกเนาะ นั่นเอาครีม นี่เอาครีมไอ้แหลมๆเนี่ยค่ะ
ปาก
ปากแหลมๆเนี่ยค่ะ
ตัด
ปากตัดนะคะหมุนมันออก หมุนมันออกค่ะ นี่ หมุนมันออกแบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคน นี่ มันไม่ออกใช่ไหม อ่า เนี่ยออกแล้ว เอาครีม ปากตัดๆเนี่ยค่ะ หมุนมันออกเลยนะจ๊ะทุกคน เนี่ย เนี่ยอันนี้ลูกค้าเขาออกไม่ได้ ช่างใหญ่ก็มาจัดการเอาออกให้นะจ๊ะ น่ะหัวทิ่มหัวตำ อ่ะเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวช่างใหญ่ก็จะเปลี่ยนบูท นะจ๊ะ ลูกค้าไม่ได้ส่ง ไอ้นี่มานะคะ เดี๋ยวก็ช่างใหญ่ก็จะจัดการประกอบไปเลยนะคะ ไม่รอให้ลูกค้าไปใส่เอง
ยุงใส่
ก็กลัว เนี่ยค่ะ อันนี้บูทมันเป็นแบบนี้เนาะ
ใส่สักหลาดมันนิดเดียว
ใส่สักหลาดมาต้อยหนึ่งก็ต้องเอาออกนะจ๊ะทุกคน แบบนี้ไม่ได้หรอก เนี่ยทุกคนที่บอกว่า บูทมันดีอยู่สิบแปดนิ้วนะคะ มันไม่ได้นะ สิบแปดนิ้วรุ่นเก่าเนี่ย ที่เอามอเตอร์ไปบอกว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองไม่แรงดูนะ นี่แม่ค้าถึงบอกว่าเปลี่ยนมอเตอร์ทุกครั้งให้เปลี่ยนบูทออกแบบนี้ค่ะ มันใช้งานไม่ได้ เนี่ยมันเก่าขนาดนี้แล้วเนาะ มันก็ต้องเอาทิ้ง
เราไปเสียดายมัน
อย่าไปเสียดายนะคะ มอเตอร์มันแพงกว่าบูชนะคะ ทุกคนเนี่ย ทุกคนบอกว่า มอเตอร์ไม่แรงเลย เบอร์หนึ่งเบอร์สองทำไมมันไม่แรง มันแรงแต่เบอร์สามใส่สี่สองได้ไหม ของเดิมเขาก็ใส่มาแค่หนึ่งจุดแปดสูตรของช่างใหญ่ก็ใส่แค่หนึ่งจุดแปดก็แรงแล้วนะคะ เนี่ยแม่ค้าถึงบอกว่าที่สำคัญน่ะดูสิ จะไม่เปลี่ยนออกได้อย่างไร บางคนแม่ค้าก็แถมไปให้ เนี่ยค่ะ แม่ค้าก็จะถามว่าต้องการซีหรือต้องการบูทถึงขนาดนี้เลยนะ กลัวลูกค้าไม่เปลี่ยน แต่สรุปแล้วลูกค้าก็ไม่เปลี่ยน ก็คือทำไมมันอะไรยากเย็นขนาดนั้นนะจ๊ะ การเปลี่ยนบูทมันไม่ยากเลยทุกคน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวช่างใหญ่จะเปลี่ยนให้ดูเนาะ เนี่ยเปลี่ยนทั้งแกนให้ลูกค้าไปเรียบร้อยเลยนะคะ นี่ ไม่อยากให้ลูกค้าไปต่อแล้วใช้งานไม่ได้นะคะ เนี่ย เอาใจใส่ลูกค้าขนาดนี้แล้วเนาะ นี่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ เนี่ยค่ะ การเปลี่ยนบูทสิบแปดนิ้วเนาะ มันง่ายๆค่ะ เนี่ย ก็แกะออกมา แกะออกมาเสร็จก็เอาบูทใส่ลงไป บูทตัวใหม่ค่ะ ใส่ลงไป เนี่ยค่ะ ใส่ลงไป มันไม่ยากนะคะทุกคน มอเตอร์มันแพงกว่าบูทกับผ้าสักหลาดนะจ๊ะ
น้ำมันย้อย
น้ำมันย้อย อืม น้ำมันย้อยก็เอาผ้ารองไว้ อ้าว นี่ช่างใหญ่เขาก็เอาแช่ไว้แบบนี้ นั่นก็เอามาใส่ มันก็ใส่ไม่ยากนะ มันก็ใส่ง่ายๆนะจ๊ะเนี่ย ก็ใส่ง่ายๆ
สิบนิ้วเปล่าวะ เท่ากันหรือเปล่า
เท่ากัน กระเล่ามรินกระเล่ามริน ทะเล่ากันทะเล่ากันนะ บูทเปลี่ยนง่ายๆค่ะ ใส่ลงไปนั่นยูยูยัดยัดใส่ลงไปจ้ะทุกคน มันไม่ใช่เรื่องยากนะ ยกขึ้นก่อน ก็ใส่ให้มันตรงที่เรางัดออกมาค่ะ มันจะมีรอยอยู่ รอยบุ๋ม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 อยู่นะคะ เราก็ใส่ลงไปเนี่ยค่ะ รอยที่มันบุ๋มบุ๋มอยู่นี่ ก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วก็ตอกลงแค่นี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ ไม่ใช่ยากนะคะ เนี่ย เนี่ย การเปลี่ยนบูท ใครบอกว่ายากมันไม่ยากนะคะ เปลี่ยนง่ายๆค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยมันไม่ยากนะ การเปลี่ยนบูท อันนี้สิบแปดนิ้วรุ่นเก่านะคะ สิบแปดนิ้วรุ่นเก่า เนี่ยเรียบร้อย เสร็จแล้วจ้า เรียบร้อยแล้ว ก็เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยหนึ่งข้างแน่นค่ะ แน่นเป๊ะ แน่นเป๊ะ เป๊ะ หนึ่งข้างเรียบร้อยแล้ว เนี่ยของเก่ามันเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้นะคะ ต้องเปลี่ยนออก ไม่ใช่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนบูทออกให้ทองแดงดีขนาดไหน มันก็ใช้งานได้ไม่นานนะคะ แล้วจะมาบอกว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองไม่แรงเบอร์สามหมุนค่อย เอ่อ เปลี่ยนแล้วทุกอย่างแม่ค้าไม่ได้อยู่หน้างานด้วยเนาะ แต่คือฝาก บอกด้วยว่าการเปลี่ยนบูทมันไม่ใช่ยากนะคะ เปลี่ยนมอเตอร์ทุกตัว ต้องเปลี่ยนบูทออกทุกตัวนะจ๊ะทุกคน เนี่ยค่ะ ช่างใหญ่ก็ทำให้ดูแบบง่ายๆนะคะ แบบง่ายๆ ง่ายสุดแล้วนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็ทำให้ดูแบบง่ายสุดแล้ว เนี่ยกดเข้าไป แล้วก็ตอกมัน ค่ะค่อยๆตอกมันลงไปนะ ไม่ต้องโหดร้ายกับมันนะ
เป็นสังกะสี
มันเป็นสังกะสีจ้ะ
ค่อย
แล้วทุกคนถามว่า แปลงเป็นลูกปืนได้ไหม ก็ได้ แต่แม่ค้าไม่แนะนำค่ะ แม่น้ำแม่ค้าแนะนำว่าให้ใช้บูทเหมือนเดิมเนี่ยดีที่สุดนะคะ ไม่ต้องไป ใช้ลูกปืนหรอกค่ะ ลูกปืนก็ต้นทุนสูงขึ้นไปอีก แค่เปลี่ยนบูทเหมือนเดิมลูกค้า แค่เปลี่ยนบูทเหมือนเดิมลูกค้าก็บอกราคาแพงแล้ว ถ้าเราไปเปลี่ยนเป็นลูกปืนอีก มันก็จะราคาแพงขึ้นไปกว่าเดิมเนาะ ลูกค้าบางคนเขาก็ไม่มีเงิน เนี่ยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ การเปลี่ยนบูทสองข้างของช่างใหญ่สายลม ง่ายสุดนะคะ ง่ายที่สุดแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ก็ทำให้ดูเห็นๆแบบนี้นะคะ ทุกคน